เป็นแบบเราบ้างแก้วเดียวไม่เคยพอจ้า <laughs> ติดหนักมากแต่โชคยังดีนี่เรามีกระบอกน้ำสแตนเลสขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะคะ จุได้เยอะก็เลยใส่ไปทีเดียวสองแก้ว ดื่มได้ทั้งวันมาเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะคะ <laughs> เรื่องน้ำหนักไม่ต้องพูดถึง นี่มีหลอดข้างในนะจ๊ะเอาหลอดออกก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่จ้า อือน่าทานมาก ฝาล็อกแน่นหนานะจ๊ะ นี่จ้าเปิดด้านนี้ นี่ หลอดมาดื่มได้เลย อ่าชื่นใจ
ใครสนใจอยากตามพิกัดที่ตะกร้าเหลืองเลยนะคะ
โอเค
มีสีสีให้เลือกสีแดง สีดำ
บ๊ายบาย
สีเขียว สีฟ้า